มาดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเนี่ยจะปูพื้นข้อมูลกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลก่อนที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะระบาด คนไทย สิบ ล้านครัวเรือนเนี่ยมีหนี้สิน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนี้สัก เก้า ล้านครัวเรือนนะว่างั้นเถอะนะครับนี่แหละฮะเป็นหนี้ในระบบเนี่ย หนึ่งจุดห้า แสนบาทต่อครัวเรือนเฉลี่ยถัวเฉลี่ยนะฮะบางครัวเรือนมากกว่านี้บางครัวเรือนน้อยกว่านี้หนี้ในระบบ ผ่านสถาบันการเงินผ่านธนาคารผ่านบัตรเครดิตต่างๆในระบบนะครับมาดูครับ และเขาบอกว่าร้อยละ สี่จุดเก้า เป็นหนี้นอกระบบ นะฮะย้ำว่านี่เป็นตัวเลขก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดบางคนแหมตัวเลขน้อยเหลือเกิน แต่นี่เป็นตัวเลขที่ตรวจสอบได้นะครับและหนี้สินประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบหก บาทต่อครัวเรือน นะครับนี่อาจจะดูไม่เยอะแต่ก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นค่าถัวเฉลี่ย นี่ร้อยละ สี่จุดเก้า ครับท่านผู้ชมแต่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ด นะครับนี่นะฮะของหนี้นอกระบบ มีปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้ อาจจะเกิดเหตุจากหนี้นั้น มี ดอกเบี้ยที่มากกว่ากฎหมายกำหนดแพงเกินเหตุท่านผู้ชม ผมเนี่ยเคยมีโอกาสทำข่าวอยู่ที่จังหวัดชลบุรี มีพ่อค้าขายขนมคนหนึ่งไปกู้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท ท่านผู้ชมครับเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ ต่อวันฮะ ร้อยละหกร้อย ต่อเดือน กู้มา หนึ่งหมื่น บาท ต้องผ่อนดอกเบี้ยวันละ สองพัน แค่ห้าวันเนี่ยก็เท่ากับหมื่นละหลังจากนั้นครับชั่วชีวิตเขา ต้องผ่อน สองพัน สองพัน ผ่อนแต่ดอกเบี้ย ร้อยละยี่สิบต่อวัน สุดท้ายไม่ไหวฮะ ผูกคอตาย นี่แหละฮะปัญหาของหนี้นอกระบบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะมีปัญหาในเรื่องการชำระหนี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันต่อครับ นี่แหละครับ แต่พรบทวงถามหนี้ปีห้าแปดครับมีกำหนดหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเลยฮะนี่แหละฮะ ทวงหนี้นะครับ ให้ถูกกฎหมายเนี่ยทวงได้หนึ่งครั้งต่อวัน แม่แล้วข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากเนี่ยฮะจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงสองทุ่ม เกินสองทุ่มนี้ถ้าเกิดมีเจ้าหนี้ทวงมาโทรมาทวงเนี่ยต้องบอกเลยนะเฮ้ย เลยเวลาทวงหนี้แล้วนะ <laughs> นี่นี่เป็นเวลาครอบครัว แม่บังอาจมาโทรมาทวงหนี้ได้ไง เท่านั้นไม่พอฮะวันหยุดราชการครับทวงได้แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาถึงแค่หกโมงเย็น หลังจากนี้จะดูหนังแล้วนะฮะโทรมาทวงไม่ได้ เสาร์อาทิตย์โทรมาเนี่ยบอกโอ้โหนี่ทุ่มหนึ่งแล้วโทรมาทวงได้ไงเนี่ยไม่รู้เลยเหรอเนี่ยว่าผิดกฎหมายนี่ และผิดกฎหมายเกิดอะไรขึ้นครับดูฮะ นะครับ เขาบอกว่าการทวงหนี้หนึ่งครั้งท่านผู้ชมมีวิธีนับอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะส่งข้อความทางไลน์แล้วลูกหนี้เปิดอ่านนี่นับเป็นหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนี้ฮะบางคนเนี่ยใช้วิธีการโลกออนไลน์ฮะโซเชียลไลน์ไป ถึงเวลาถึงกำหนดต้องใช้หนี้แล้วนะนี่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้เปิดอ่านปึ๊บ นับเป็นหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งแล้ว โทรศัพท์ไปหาลูกหนี้ลูกหนี้รับพูดคุยกันนี่ก็เป็นหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวันหนึ่งทวงหนี้ได้ไม่เกินหนึ่งครั้ง ถ้าท่านส่งไลน์ไปหาลูกหนี้แล้วเขาเปิดอ่านแล้วท่านอย่าไปโทรหาเขาอีกนะ <laughs> นี่เกินหนึ่งครั้งแล้วลูกหนี้ก็รู้เลยถ้าวันไหนเจ้าหนี้ไลน์มา แสดงวันนั้นเนี่ยเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์โทรมาแล้วนะเดี๋ยวจะเกินหนึ่งครั้ง นี่คือกรณีนับเป็นหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ครับ ยังมีกรณีที่ไม่นับด้วยเนี่ยฮะส่งข้อความทางไลน์และลูกหนี้ยังไม่เปิดอ่านเวลาทางไลน์มันจะมีฮะว่าอ่านหรือยังถ้ายังไม่เปิดอ่านเนี่ยสมมุติว่าเจ้าหนี้ไลน์ไปหาลูกหนี้บอกเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะคืนเนี่ย แต่ว่าลูกหนี้ยังไม่เปิดอ่านมีสิทธิ์โทรไปได้อีกหนึ่งครั้งเห็นไหมฮะ แล้วถ้าเกิดโทรไปหาครับลูกหนี้ไม่รับนี่ก็ยังไม่นับเป็นหนึ่งครั้ง แต่สมมุติโทรไปแล้วนะครับลูกหนี้รับสายจะตัดสายทิ้งก่อนนี่ก็ยังไม่นับต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องก่อน นะครับเพื่อตามกฎหมายคือทวงได้ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อวันฮะ นี่ และทวงหนี้เกินหนึ่งครั้งนะฮะโทษสูงสุด หนึ่งแสน บาท โอ้โห นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหนี้แล้วแต่ละวัน ทวงยิบเลยนะฮะไลน์ไปหาโทรไปหาทุกต้นชั่วโมง เหมือนกับทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวรายงานข่าวทุกต้นชั่วโมงเลยโทรไปทวงเขาไม่ได้นะฮะเนี่ยทวงเกินหนึ่งทวงเกินหนึ่งครั้งเนี่ยโทษสูงสุด หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้ฮะเจ้าหนี้ ยังไม่มีสิทธิ์ครับไปพูดจาดูหมิ่นข่มขู่ประจานหรือใช้ความรุนแรง บางคนครับกรณีปัจจุบันเล่นโลกโซเชียลกันเจ้าหนี้ฮะ พอเห็นลูกหนี้ ไม่คืนเงิน ไปโพสต์ประจานเขาในโลกโซเชียลผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชม แทนว่าจะได้ใช้หนี้แล้วที่สำคัญยังต้องผิดกฎหมายถูกจับถูกปรับอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจดีๆนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ทวงหนี้อย่างไรไม่ผิดกฎหมาย เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับสำหรับในส่วนของเจ้าหนี้เอง นะครับเมื่อปล่อยกู้แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าการทวงหนี้นั้นทวงได้แค่ไหน ลูกหนี้เองก็เช่นเดียวกันครับ รู้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็จะได้สบายใจไปเปลาะหนึ่งละนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกซะเลยฮะ ว่าทวงหนี้อย่างไรไม่ผิดกฎหมายและลูกหนี้ต้องทำตัวอย่างไรในช่วงแบบนี้ครับกับท่านอัยการจังหวัดจันทบุรีนะฮะแต่เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ